ณ ร้านกาแฟ วินนี่วางกระเป๋าลงบนโต๊ะอย่างหงุดหงิด เป็นไรแก แกจำคนที่ทำให้ฉันต้องเลี้ยงคนทั้งออฟฟิศได้ปะ จำได้ดิ แกไปทำอะไรให้เขาอีกล่ะ แกเข้าข้างเขาอีกแล้วนะ เปล่า ฉันก็ต้องเข้าข้างแกสิ ว่าแต่เกิดอะไรขึ้น ก็บอสให้ฉันเอาเอกสารไปให้ยายใบไผ่นั่นน่ะสิ ทำไมต้องสั่งสินค้าจากยายนี่ด้วยนะ ฉันก็ยังไม่เห็นว่าเขาทำอะไรให้แกเดือดร้อนเลยนี่ ก็ฉันไม่ชอบนี่แก ฉันขอดูเอกสารของยายนั่นหน่อยได้ปะ อ่ะ นี่ วินนี่ยื่นให้ โห เป็นถึงเจ้าของเลยนะ แถมหน้าตาก็ดี ถ้าแกไม่ชอบ ฉันขอนะ เดี๋ยวเดี๋ยว แกชอบผู้ชายไม่ใช่หรอ ก็ใช่ แต่ถ้ารวยฉันได้หมด ตายละ นี่เพื่อนฉันเหรอเนี่ย นี่แกเพิ่งรู้เหรอ ฉันก็เป็นแบบนี้ตั้งนานแล้ว ก็ไม่คิดว่าเพื่อนฉันจะร้ายขนาดนี้ แน่นอน จ้า รีบเข้าบริษัทกันเถอะ เดี๋ยวบอสจะดุเอา ณ โรงงานของใบไผ่ พี่ใบไผ่ขา วันนี้อารมณ์ดีจังเลยนะคะ แซวเก่งจังนะเราอะ ไปทำงานได้แล้ว เดี๋ยวหักเงินเดือนนะ โห ใจร้ายกับน้องอีกแล้ว ไปก็ได้ค่ะ ใบไผ่นั้นไม่ถือตัวและเป็นกันเองกับทุกคน จนทำให้ลูกน้องหลายๆคนรัก และเคารพเป็นอย่างมาก พี่ไผ่ครับ แม่ผมฝากนี่มาให้ครับ ขอบใจจ้ะ แล้วแม่เป็นไงบ้างอะเรา ดีขึ้นมากแล้วครับ ต้องขอบคุณพี่ไผ่มากที่ช่วยแม่ผม ไว้ผมจะทำงานตอบแทนอย่างเต็มที่นะครับ ให้สมกับที่พี่ช่วยแม่ของผม ไม่เป็นไร ถ้ามีอะไรก็บอกพี่ได้เสมอนะ ขอบคุณครับ พี่ใบไผ่คะ มีคนขอเข้าพบค่ะ ใครอ่ะ วันนี้ไม่มีใครนัดไม่ใช่หรอ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้รอที่ห้องรับแขกแล้วค่ะ ไม่นัดไว้แบบนี้จะเป็นใครกันนะ ใบไผ่ครุ่นคิดอยู่สักพัก ผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงค่ะ แล้วได้ถามหรือเปล่าว่าเขาชื่ออะไร พอดีรีบเลยไม่ได้ถามชื่อ ขอโทษด้วยนะคะ คราวหน้าก็รอบคอบกว่านี้นะ ค่ะ เธอตอบพลางก้มหน้าอย่างรู้สึกผิด อย่าคิดมาก เงยหน้าขึ้นมาได้แล้ว คราวหน้าก็รอบคอบกว่านี้นะ ค่ะ พี่ใบไผ่ ณ ห้องรับแขก ไม่ทราบว่าจะสั่งสินค้าอะไรเพิ่มอีกคะ คุณรู้ได้ไงว่าเป็นฉัน มองจากปากซอยก็รู้แล้วว่าเป็นคุณ ทรงผมโหลโหลแบบนี้มีแต่คุณเท่านั้นแหละ นี่คุณไม่กวนฉันสักวันจะตายไหม แกพูดกับคุณใบไผ่แรงขนาดนี้เลยเหรอ ต้องขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะ แกจะขอโทษทำไม แค่นี้ยังน้อยไป คิดไปคิดมา ส่งสินค้าให้อีกบริษัทก่อนดีไหมน่า เลขาบริษัทนี้ไม่น่ารักเอาซะเลย แกรีบขอโทษเลยนะ ไม่งั้นบอสดุเราตายเลย เรื่องอะไรจะขอโทษ แกเนี่ยหาเรื่องให้โดนไล่ออกตลอดเลย ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณใบไผ่ ไม่เป็นไรค่ะ คุณเห็นไหมเพื่อนคุณนิสัยดีมาก หัดเอามาใช้บ้างนะ นี่คุณมันไม่แรงไปหน่อยเหรอ แกกลับเถอะ เดี๋ยวเพื่อนคุณชื่ออะไร จูนค่ะ นี่นามบัตร อย่าลืมโทรมานะคะ ณ ลานจอดรถ แก เขาน่ารักมากเลย ฉันอยากได้อ่ะ อี ปากแบบนี้เนี่ยนะ แกยังรักเขาลงอีกเหรอ ก็ฉันรักของฉันน่ะ ยังไม่ทันได้รักก็ทำให้แกตาบอดแล้วเหรอเนี่ย ก็ damage แรงอ่ะแก ฉันจะละลายแล้ว อย่าเวอร์น่ะแก กลับกันเถอะ เมื่อขึ้นรถก็สตาร์ทไม่ติด รถเป็นอะไรอีกเนี่ย ทำไมต้องมาเป็นที่นี่ด้วยนะ วินนี่โทรหาช่างซ่อมรถ แต่ก็ไม่มีใครว่างตอนนี้เลย ทำไงดีต้องรีบกลับแล้วด้วย ไม่งั้นบอสไล่ออกแน่ๆเลย ทั้งสองทำท่ารุกลี้ลุกลน จนใบไผ่เดินผ่านมา คุณใบไผ่คะ พอดีรถจูนเสียค่ะ ช่วยหน่อยได้ไหมคะ เธอทำหน้าอ้อนและเข้าไปเกาะแขนใบไผ่ ใบไผ่หันไปสบตาและตอบตกลง แหวะ เหม็นความรัก อิจฉาเหรอคุณ เปล่า ใครจะอิจฉาคุณ อย่าสนใจยายวินนี่เลยนะคะ ยายวินนี่ก็ปากแบบนี้แหละ แกไม่เข้าข้างฉัน ยังเข้าข้างยายนี่อีกนะ แกเป็นเพื่อนฉันจริงไหมเนี่ย แค่หยอกเอง จริงจังไปไหมเนี่ยแก นี่รีบกลับบริษัทกันใช่ไหม ใบไผ่รีบตัดบทเมื่อเห็นท่าไม่ค่อยดี ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันไปส่ง ส่วนรถเดี๋ยวฉันให้คนเอาไปซ่อมให้นะ จริงเหรอคะ คุณใบไผ่น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณนะคะ ใบไผ่ยิ้มให้และหันไปหาวินนี่ นี่คุณไม่คิดจะขอบคุณกันหน่อยเหรอ เธอเชิดหน้าอย่างไม่สนใจและขึ้นรถไป ป่ะ งั้นเราขึ้นรถกันเถอะ ใบไผ่เอ่ย เมื่อขึ้นรถไป ใบไผ่ก็หันมองหน้าวินนี่ นี่คุณ ทำหน้าให้มันสดชื่นหน่อย ทำเหมือนคนอายุ60ไปได้ 60แล้วไง ไม่ได้ไปหนักหัวคุณสักหน่อย พอได้แล้ว เมื่อไหร่จะเลิกกัดกันสักที ก็บอกคุณใบไผ่ของแกสิ เลิกยั่วโมโหฉันได้แล้ว ใบไผ่ได้ยินเช่นนั้นก็ขับรถออกไป และเหยียบเบรกกระทันหัน จนวินนี่หัวคะมำ นี่คุณ ถ้าคุณยังไม่เลิกแกล้งฉัน ฉันจะลงไปแล้วนะ ถ้าไม่อยากให้แกล้งก็มานั่งข้างหน้าสิ แกทำตามที่คุณใบไผ่บอกเถอะ ใกล้จะถึงเวลาประชุมแล้วนะ ได้ เป็นเพราะเรื่องงานเฉยๆหรอกนะ ฉันถึงยอมทำ เมื่อวินนี่ไปนั่งข้างหน้า ใบไผ่ก็มองตั้งแต่หัวจรดเท้า นี่มองอะไรคุณ อย่ามาอ่านกินฉันนะ คุณมีอะไรให้อ่านกินด้วยเหรอ นี่คุณ เดี๋ยวฉันทุบเลยนะ พอได้แล้ว รีบไปกันเถอะ จูนเริ่มหงุดหงิดเมื่อเห็นทั้งสองไม่หยุดทะเลาะกันสักที ทั้งสองจึงเงียบจนถึงบริษัท ขอบคุณนะคะ คุณใบไผ่ ยินดีค่ะ แล้วคุณล่ะ ไม่ขอบคุณฉันหน่อยเหรอ ขอบคุณ วินนี่เอ่ยและเดินขึ้นบริษัทไปหน้าตาเฉย อย่าสนใจยายวินนี่เลยนะคะ ขับรถกลับดีๆนะ ค่ะ จูนก็ตั้งใจทำงานนะ จะทำเต็มที่เลยค่ะ จูนยิ้มแก้มปริ และใบไผ่ก็ไปต่อที่ร้านของโย ลมอะไรหอบแกมาเนี่ย ช่วงนี้มาหาฉันบ่อยจังเลยนะ ใครบอกว่าฉันจะมาหาแก ฉันมากินข้าวต่างหากล่ะ โห ใจร้ายอ่ะ ฉันล้อเล่น โอเอโอเอ ไม่โกรธนะ ง้อขนาดนี้หายก็ได้ น่ารักจังเลย ใบไผ่บีบแก้มอย่างหมั่นเคี้ยว เบาๆหน่อยแก แก้มฉันระบมหมดแล้วเนี่ย ก็แก้มแกมันน่าบีบนี่นา ช่วยไม่ได้